สวัสดีครับ มา วันนี้เราจะมาทำที่อยู่ให้แรดกัน แรดดำนะใกล้สูญพันธุ์ด้วย อายุยืนอยู่ 40 ปี แต่ตัวนึงใช้พื้นที่เยอะมาก อยู่ได้มากสุด 3 ตัวเนี่ย 3 ตัวก็น่าจะปาไป 2,000 ตารางเมตรแล้วมั้ง ใช้พื้นที่เยอะอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ใช้กรงระดับ 4 นะ พังยาก โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนทำกรงเสร็จเลยแล้วกัน มา ทีนี้เราก็ได้กรงแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วเราก็จะเอาแรดเข้ากรงเลย ซื้อมาเรียบร้อย โอ้โห ตัวใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย คือที่เราเอาแรดลงก่อนเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันชอบอยู่สภาพอากาศแบบไหน จะได้สร้างถูก ชอบหญ้าชอบหิน ชอบดินชอบทราย สร้างที่อยู่ให้มันก่อนเลยแล้วกัน ลบ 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 ลบออกไป ลบออกไป ชีวนิเวศก็ไปทางเขตร้อนนะ ของทวีปแอฟริกา ของแอฟริกาสร้างง่ายอยู่เพราะว่าของมันไม่ค่อยเยอะ ก็แต่งขอบขอบ แรกๆมันอาจจะยังดูไม่สวยหรอก แต่งไปก่อน เดี๋ยวข้างๆนี้ กดไปดู เดี๋ยวข้างๆนี้จะเอาอีกตัวมาลงนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไร EP หน้าแล้วกัน ติดกับกรงแรกเลย ข้างๆ เราก็แต่งหินแต่งอะไรไปนะ กรงมันต้องโล่งๆอยู่แล้ว เพราะมันไม่ใช่สัตว์ขี้อาย และไม่ใช่สัตว์ขี้อายนะครับ ถ้าเกิดมีสัตว์ขี้อายนะต้องปิดกรงสัก 2-3 ด้าน ให้มันมีที่แบบ ที่อับ ไม่งั้นมันจะเครียดมาก มันก็จะแจ้งเตือนตลอดเลย มา ผมเปิด ไทม์แลปดีกว่า เพื่อความรวดเร็ว โอเค ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่อยู่อาศัยละ ต้องเอาที่เหมาะกับเขาด้วยนะ อีกนิดนึง ยังดูโล่งๆเกินไป ก็ตรงนี้ นิดนึง นิดนึงก็เอา พอเห็นอะไรโล่งๆแล้วมันขัดตาเหลือเกิน โอเคแล้วมั้ง โอเค เขียวหมดละ ดูซิ ที่อยู่อาศัย มีถ้ำอยู่2อันแล้วคงไม่ต้องหรอกมั้ง ของเล่น ใบหญ้า ก็ ที่ขัดตัว เวลามันมาแล้วมันจะ ถูๆไถๆ ก็ลูกบอลอาหาร จริงๆแล้วอาหารจะร่วง เล่น ขี้โคลน วางไป รางน้ำอ๋อ มันใหญ่เกินไปว่ะ ของเล่นต้นไม้นะ มันเอาไว้ชน หรือว่าเอาไว้ถูตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ จะมาขัดตัวข้างๆต้นไม้ <laughs> เห็นแล้วก็ตลกดีนะ สมุนไพร ถาดอาหาร เอาไว้ตรง นี้ ก็รางน้ำ โอ้ ไม่มีที่วางเลย เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ โอเค ได้อยู่ สิ สุขสบาย ไม่มีปัญหาอะไร ผมว่า กรงตรงนี้น่าจะเอาออกดีกว่าไหมเนี่ย ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ยังไม่สวย คนเริ่มมาดูเยอะละ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่โซนก่อน ให้มันอยู่ในโซน Z1 พนักงานจะได้ทำงานได้แบบเป็นโซน เดินคู่กันด้วยเว้ย ตัวโคตรใหญ่ โอ้ คนเยอะมาก คนเยอะเราต้องใส่ เก็บความรู้เข้าไปหน่อย แหล่งเรียนรู้ เพื่อการศึกษา ใส่อะไรก็ใส่ไป ตัดจอ แล้วก็นี่คือแรดนะ ไม่ใช่หมาแต่อย่างใด โอเค ใครเป็นอะไรอ่ะ หมีเหรอ ทะเลาะกันเหรอ หมีแก่ นี่นะ ผมสร้าง อาณาจักรหมีตรงนี้ มีแต่หมีตรงเนี้ย อ๋อ ไอหมีตัวนี้มันเริ่มโตแล้ว มันจะทะเลาะกันนะ โอเค กลับมาเรื่องของแรดต่อ ฝนตก ปรับเป็นทุกเดือนนะ หาตู้โดเนทแป๊บ โอเค เจอตู้โดเนทละ คนเยอะๆอย่างนี้ต้องโดเนทซะหน่อย 3 อันพอ ก็ เสียง โอเค เดี๋ยวเอาจออีกสักหน่อยดีกว่า จอฝั่งนี้ โอเค แรดดำ โอเค ทีนี้เรามาหาเสียงกัน เพื่อความรู้ ไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยซ่อนเอา ภาพ แรดดำ ขยาย โอเค แบ่งความรู้ ยัดเข้าไป นั่นแหละ ชิวๆก็ได้บ้านแรดดำ น้อยๆ เดี๋ยวเรามาจัดการกรงตรงนี้ดีกว่า ไม่ค่อยสวยเลย เปลี่ยนเป็นแบบล่องหน โอเค แล้วเราจะทำเป็นกำแพงหินดีกว่า เพื่อที่ EP หน้าข้างๆจะได้มีอีกตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ ก็ อยากให้ทำตัวอะไรก็เม้นมาแล้วกัน ข้างๆ อยากให้เป็นตัวอะไร โอเค ก็วางซ้อนกันไม่ต้องสูงมาก ก็ไม่ต้องมันดูน่าเกลียดเกินไป ดูเป็นธรรมชาติหน่อย โอเค ก็ดูดีอยู่ เดี๋ยวข้างๆตรงนี้เอาไว้ ตัวอะไรก็บอกมาแล้วกัน เม้นมาเลย อยากได้ตัวอะไร โอเค ก็จบแล้วนะกับอาณาจักรแรด ดูไฮไลท์แรดดีกว่า ปิดท้ายด้วยแรด ตัวใหญ่ๆ ก็ EP นี้อยากให้เป็นตัวอะไรก็เม้นมานะครับ ก็ ไปละ บ๊ายบาย